ชายลูกทุ่งพี่ก๊อท จักรพันธ์อาบคอนบุรีเนี่ยแหละที่ตอนนี้ผันตัวเองมารับหน้าที่ป๋าดันใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้ได้ปลุกปั้นศิลปินไป2 กลุ่มที่เปิดตัวออกมา
New Country New Country
ใช่นะฮะตั้งแต่4หนุ่มบอยแบนด์วง New Country อย่างที่รู้จักกันเพลง Stand by หล่ออันนี้เพลงนี้ก็ดังมากเหมือนกันสองสาวดูโอนะฮะกับเพลงติ่งคะติ่งคะติ่งคะติ่งเพลงติ่งคะเนี่ยแหละฮะก็ปล่อยออกมาแล้วนะฮะต้องบอกว่าเป็นกระแส ทั้งสองวงเลยนะฮะ แต่ต้องบอกว่าหลังจากการเปิดตัววง New Entry ไปนี่แหละ
New Country
New Country ไปนี่แหละฮะก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะฮะหลังจากพี่ก๊อทได้ออกมาโพสต์ประกาศลาขาดจากค่ายแกรมมี่เลยนะฮะที่เจ้าตัวทำงานมานานถึง30 ปีซึ่งสาเหตุคาดว่าจากการไม่ช่วยสนับสนุนเรื่องการโปรโมทเท่าที่ควรทั้งที่ตัวเองทุ่มเททำงานกับโปรเจกต์นี้มานานถึง3 ปีนะฮะ
ล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมก็มีประเด็นให้พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พี่ก๊อทเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อนะครับบอกว่าเพราะถูกเทจากคนคนหนึ่งที่เคยนับถือเลยต้องเริ่มกลับมาแต่งเพลงอีกครั้งก็ลองผิดลองถูกกันไปใจล้วนๆวันเดือนปีระบุชัดเจนปัจจุบันแก้ปรับไม่เหลือเขาเดิมแล้วศิลปินฝึกหัดของจริงแตรตึงขอบคุณที่ทำให้ผมฮึดครับพี่วันนี้พี่กลับมาทำเฉยเลยอ่ะก็ขอบคุณนะพี่นะ งานนี้ก็ทำเอาชาวโซเชียลเนี่ยถึงกับสะดุ้งเลยพร้อมกับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ก๊อทกันเยอะเลยนะฮะว่าบางคนก็สงสัยเอ๊ะเกิดอะไรยังไงขึ้น
เขา ไปคืนดีกับทางแกรมมี่ยัง
ก็ยังร่วมงานกันอยู่
จริงเหรอก็ตอนแรกเหมือนแบบไม่เอาแล้วพอแล้วอะไรอย่างงี้ที่เอาโพสต์
อาจจะเป็นช่วงงอนๆอะไรตอนนั้นอะไรอย่างนี้น้อยใจบ้างเล็กน้อย
อ๋อ ตอนนี้กลับมาแล้วใช่ไหม
ก็ยังทำอยู
อ๋อยังอยู่กับแกรมมี่อยู่นะฮะ
่ เพลงใหม่ของ New Country ก็ปล่อยออกมาแล้วนะฮะ พี่ก๊อทก็ยังดูแลน้องๆอยู่ด้วย